นอนประมาณไหน อ๋อ ตัว
ตัวข้างหน้า
ตายตายตาย เชิงยังนาน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Mac 10 อีกหนึ่งคลิปนะครับหลังจากที่ผมลงปืนนี้ไปเมื่อซีซั่น1ของโควอลตั้งแต่เข้ามาแรกๆเลยครับตั้งแต่ซีซั่น1ยันซีซั่น2นะครับปืนนี้ก็ยังเป็นอันดับ1ใน SMG ในความคิดเห็นของผมอยู่นะทั้งแรงทั้งคล่องนะครับครบเซตมากคลิปนี้ผมเอากลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นชุดแต่งใหม่เลยใน patch ล่าสุดนะครับที่ไอ Agency Suppressor เนี่ยได้ buff มานะครับดูดิโอ้โหบวกอย่างโหดครับเขียว4ช่องระยะ damage Bullet Velocity นะครับแล้วก็ Vertical Recoil Control แล้วก็เก็บเสียงโคตรโหดครับต่อมาบาเรลนะครับอันนี้ใส่ Reinforced Heavy นะครับตัวที่3เลยอันนี้จะบวกทั้งระยะ damage แล้วก็กระสุนเดินทางเร็วขึ้นอีกนะครับ Under Barrel เป็น Field Agent Grip ช่วยคุมปืนเหมือนเดิมนะครับส่วนกระสุนผมใส่เป็น53นัดไม่ได้ Fast Mag นะครับเพราะว่าผมลองใส่อันนี้ละมันลด Mobility เยอะไปหน่อยนะครับอันนี้มัน reload ก็ยังพอได้อยู่นะถึงแม้จะเร็วไม่เท่าอันสุดท้ายนะครับส่วนสต็อกที่สุดท้ายผมใส่เป็น Rider Stock นะครับอันนี้มันจะช่วยเพิ่มความคล่องให้กับปืนนะครับทั้งหยุดวิ่งเอาปืนลงยิงเร็วขึ้นแล้วก็เล็งเดินเร็วขึ้นนะครับแต่จะลด Hip Fire Accuracy มาซึ่งผมเน้นยิงในเป้าอยู่แล้วนะครับโอเคครับของแต่ง Mac 10 คลิปที่2ก็มีเท่านี้นะครับแทบไม่ต้องโม้อะไรเยอะเลยครับปืนนี้ทุกคนน่าจะรู้ๆกันอยู่ว่ามันสุดยอดแค่ไหนครับโอเคเดี๋ยวเราตามไปดูในเกมกันต่อเลยตอนนี้เล่นดูโอกับหมีเหมือนเดิมครับมันๆเลย20กว่าคิวนะครับ มีคนปะ อ้าว รอด้วยกี่ตัวกี่ตัว
เป็นตัวเดียว
ปืนพกเหรอ
ใช่
อ้าววิ่งไปไหนวะ
หมดไหม
ยัง กับผม2ตัวเลย หมดละ มัน2ตีเลยนี่หว่ามีเป่าเกาะมั้ย UV ก็ได้เฮ้ยมีรถมามีรถมา โดเนทคิวเฉย
อยู่
โอเค เปิดเลยก็ได้นะมีฮอด้วยว่ะ
กว่านี้
มีโดดขึ้นบนได้ค่อยๆเล่น ไปรถมาหลัง มันขึ้นฮอตัวหนึ่งอ่ะ อยู่ชั้นสองบ้านขาวตรงบ้านหอ โดนตันโดนตัน แน่พวกจะหนีขึ้นหอ โอ้ย ไปเฮ้ยมีหมีหมีมีหมีมีหมีหมีมีข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย เฮ้ยมีสองตัว ตัว
ไปตัวข้างหน้า
ตายตายตาย ผมนึกว่ามันออกขวา
ถ้าผมเอาลูกซองยิงไอ้อันนั้นได้ไงวะ ยิงทุกระยะอะเมื่อกี้
โอ้โหฮอผมจอดโคตรเอียงโอ้เลือดแดงแป๊ดเลย ไป ข้างบนข้างบนข้างบน เตรียมโฉบนะฮอจะพัง เฮ้ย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  เชิงยังนาน พี่คราวนี้จะประสบความสำเร็จ ตรงนี้ยิงกัน โอ้โหโหลดเอากลางเลย อุ้ยตัวอะไรอ่ะ มีคนเหรอ
ที่เดิมอ่ะใช่มาดัก
แล้วมันลงมาแล้ว อ้าว ทำไมไม่ขึ้นน็อกวะ อ๋อทำไมมันไหลลงไปนานขนาดนั้นนะสูงขนาดนั้นเลยเหรอ มีลงตึกผมมันก็ได้นะ เฮ้ย3 ขีดละ เก็บปืนแล้วลงมาดักสลิงก็ได้ผมฝากดูสลิงหน่อยดิ ขึ้นมาแล้วเหรอ
เอ้าเดี๋ยวนี่ ลงมาเจอพอดี
ผมว่ามันน่าจะขึ้นมาแบบจังหวะพอดีตอนผมโดดไปอ่ะ เคลียร์ละ <laughs> โชคร้ายผ่ายเลยวะ ขนาดลงมาตึกที่ผมลงมาคือจังหวะไอ้ที่เนี้ยแทงว่ามันดีมากเลยอะมันแบบ ผมลงไปตอนมันขึ้นสลิงข้างในพอดีเลยมั้ง เฮ้ยหมู่บ้านมี ไปดูหมู่บ้านกัน ยิงคนชุบเนี่ยเอ้ยโอ้โห ตัวนึง ช็อตกันเนี่ยแหละของจริงนี่มันรถเรานี่หว่าโอ้โหเรือยังอยู่ดีวะ เดี๋ยว10 ล้อด้วย ไปเลย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยแบงค์
โอเคเจ้าของยิงว่ะเฮ้ยตรงนี้ก็มี แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ตัวเดียวเหรอ
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน เราต้องชุบ
ผมโดนหลังยิงว่ะเฮ้ยหลังเข้า <laughs> โดดเข้ามาจูบลูกซองงี้
เต็ม
นี่แหละไอเนี่ยยิงผม มีตรงที่หมีเอา10 ล้อมาบวกกันอยู่ มีซ้ายตัวหนึ่ง ซ้ายตรงที่หมีเอารถมาเลยแล้วก็ตรงกำแพงนั่นแหละ ตัวเดียวตัวเดียว
เอารถไปแล้ว
นี่พวกมือไวหมดละเหลือแค่นั่นน่ะที่เอารถหนีออกไป ไอ้คันนี้ของใครเนี่ยมานานยังวะ ดับเพลิงยิง เฮ้ยรอดมารอดมา ไปเอามาได้นะมันตัวเดียวเชื่อกันไปขึ้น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  เพื่อนมาละ เพื่อนมันแตก
ตัว
ตัวอยู่ไหน ข้างบนเปล่า
นี่ไงนอนอยู่เลย
อยู่ไหน
ข้างในโอท็อปปิ้งด้วย ท็อปปิ้งนะ
นอนประมาณไหน อ๋อ ผมแตก แม่งไม่ทันอย่างเงี้ยตัวนี้ไงก็ไม่ทัน ผมว่าน่าจะมีสักตีน ข้างทางก่อนรถมาดันผมว่ะ
มันจะรู้ตอนนี้แหละ
ต้องชุบว่ะ รอวง5เอาโหลด เก็บโหลดปะ เอากรอบไปใบหนึ่งดอกให้ละ มันจะมีไอ้แก๊งรถซิ่ง2คนนะระวังไอ้2ตัวนั้น เก็บโหลดก่อน มีระวังซ้ายผมขึ้นขวา ไอ้คันนี้เอายังเอามาเล่นได้อยู่มั้งเดี๋ยวเช็คเลือดดิ ควันดำถ้าครึ่งหลอดก็เอามาเล่นอ่ะถ้าไม่ครึ่งก็ออกเลย
อ๋อ10%
ออกเลยออกเลยขวามีตีหนึ่งผมเห็นละ รอวิ่งออก เนี่ยวิ่งเข้าไปเมื่อกี้ ถ้าหน้าไม่เจอมันก็ลงเนี่ยหมากส้มอ่ะแล้วมันยิงอยู่ไป วงเร็วนะไม่ต้องแบบว่ายิงนานมากอ่ะ ขวาเจอเลย
สุดน้อยด้วย
อ่ะ ขึ้นก่อนขึ้น แป๊บนึงนะ ขอ reload หนีขาดสุดแล้ว
AR
เหลือเท่าไหร่
เหลือ15
ผมให้คลิก ไป2คลิกเลยอ่ะพี่เชี่ยตันหลุดไปแล้ว วงได้อยู่นะวงได้อยู่นะ รถก่อนปะ
พี่ไป
มีหน้ากากปะ
ไม่มีเกาะก็ไม่มี
ไม่มีเนาะ ผมเช็คใต้สะพานก่อนนะขวามีขวามี ซ้ำเลย เหลือเพื่อนมันนะตีนั้นมีเดี๋ยวไปลงใต้สะพานก่อนปะ เอฟเลยเอฟเลย เช็คก่อนปะ โอเคพอก่อน
กระสุน ขอไปเก็บแป๊บนึง
โอเคครับ หลายตี้อยู่นะ
นั่นเห็นปะ อ้าว
หน้าผมยิงกัน
วิ่งวิ่ง
เห็นละ น็อกน็อกตัวนั้นน็อก ซ้ายยิง
ไม่เกาะละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูคิวแคมให้หน่อยกี่ตัว
เห็นตัวเดียว
โอเค
โอ้โหสองเบิร์ด
112 ยิงกันอยู่ กูแตกแน่เลยเหลือตัวจิ๋ม เกาะไม่มี
หลังเลยนะเผื่อมันเต็มหลัง เอ๊ะ
เจอละ เล่นแบบโคตรใจเย็น ตาแรกแชมป์เลยไว้ สวยจัด เป็นเกียรติ ปรบมือแปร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  อยู่ในที่กี่คิว24อะ 24.5 เลย โอ้สวย